สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้วอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานนะครับแห่งหนึ่งภายในพื้นที่บ้านปราสาทตำบลหินดาดอำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้แอดมินเคยมาเมื่อประมาณ7-8 ปีที่แล้วนะครับซึ่งมีเพื่อนอยู่ที่บ้านปราสาทนะครับก็เลยเพื่อนพามาชมนะครับซึ่งวันนี้มาทำธุระนะครับเป็นงานแต่งของเพื่อนนี่แหละก็เลยถือโอกาสมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับมาบันทึกภาพด้วยนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านมา ร่วมชมบรรยากาศนะครับตอนนี้เรามา ในช่วงฤดูแล้งนะครับอาจจะหญ้าไม่ขึ้นปกคลุมเขียวเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับจะเป็นสระน้ำนะครับลูกคูน้ำ ปราสาทแห่งนี้นะครับปัจจุบันอยู่ในสภาพพังทลายนะครับปรากฏเป็นเนินดินขนาดไม่สูงมากนักนะครับ ปรากฏ วัสดุเป็นอิฐดินเผาแล้วก็หินทรายซึ่งเป็นส่วนประกอบของอาคารนะครับโดยรอบก็จะมีคูน้ำล้อมรอบแต่ว่าปัจจุบันอยู่ในสภาพตื้นเขินนะครับทางด้านหน้าปราสาทก็จะมีการตัดถนน ลูกรังนะครับลูกรังผ่านหน้าปราสาทนะครับเนี่ยเป็นชาวบ้านก็จะผ่านประจำทางด้านนี้นะครับจำได้ว่าเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะบรรยากาศมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับซึ่งบ้านเรือนคนยังไม่ออกมาตั้งเยอะขนาดนี้นะครับ ที่เรากำลังเห็นตอนนี้คือ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคูน้ำนะครับเนี่ยก็จะเป็นรอบรอบเลยนะครับรอบตัวของปราสาทนะครับปราสาทอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าปัจจุบันอยู่ในสภาพตื้นเขินนะครับหินบางส่วนถูกนำมา กองรวมกันไว้ที่ด้านหน้าทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะครับลักษณะเนินดินไม่สูงมากนักนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของบัวยอดปราสาทนะครับถูกนำไปจัดเก็บไว้ที่วัดบ้านปราสาทนะครับ ซึ่งจากที่แอดจำได้อะ ตัวบัวยอดปราสาทจะมี3ยอดอันแสดงเห็นว่าปราสาทแห่งนี้มีลักษณะ3ปรางบนฐานเดียวกันนะครับ ถ้าเราขุดลงไปเห็นไหมอันนี้จะเป็นปราสาทตรงกลางนะครับยังพอเห็นอิฐนะครับก่อเรียงกันบ้างนะครับสภาพพังทลายคือส่วนบนได้พังทลายลงมาหมดแล้วนะครับแล้วทีนี้ปางบริวารด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะได้พังทลายลงมาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอิฐหล่นกระจายทั่วๆเนินนะครับนี่เดี๋ยวพามาดู ภายในห้องประธานนะครับ มีลักษณะเป็นเนินดินอยู่นะครับถ้าเราขุดลงไปเราก็คงจะเจอฐานที่เป็นฐานบัวนะครับ ตรงนี้คือด้านทิศตะวันออกของปางประธานนะครับ โดยมีหินทรายเป็นส่วนของกรอบประตูหน้าต่างนะแต่ว่าปัจจุบันก็น่าจะเคลื่อนย้ายตำแหน่งไปจากที่เดิมนะครับ นี่คือห้องคับพระคฤหะนะครับ อยู่ในสภาพพังทลายแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมศิลป์ก็ได้นำเหล็กมาค้ำยันไว้เพื่อไม่ให้พังทลายไปมากกว่านี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่สมัยเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วแอดมินได้มาชมครั้งหนึ่งนะครับ สภาพแล้วก็ใกล้ค่ำด้วยมั้งตอนนั้นนะ <laughs> ก็เลยมาอีกครั้งนะครับ เพราะว่าฟังงานแต่งของเพื่อนคนนี้แหละ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะครับ หินทรายก็จะเป็นหินทรายแดงนะครับ ซึ่งพบทั่วไปในบริเวณพื้นที่แถบนี้นะครับ ซึ่งเป็นดินแดง นี่ นะครับ พามาชมปราสาท ยอดชาวบ้านเรียกว่าปราสาทยอดปราสาทโนนหนึ่งนะครับ จากการสัมภาษณ์เนาะชาวบ้านเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบของปราสาทนะครับโบราณสถานยอดปราสาทโนนหนึ่งนะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นปาง บริวารทางด้านทิศใต้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันพังทลายแล้วก็ยังเป็นเนินดินทับถมนะครับ ถ้าขุดลงไปยังไงก็เจอฐานนะฮะ นี่วันนี้ <laughs> มากับเพื่อนนะครับ ไม่เปลี่ยวนะฮะแล้วก็ยังไม่ค่ำสักเท่าไหร่ ด้านหลังนะครับ กลัวพังนะครับ <laughs> อนาคตก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะมีการขุดค้นนะครับ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของชุมชนนะครับ ซึ่งอำเภอด่านขุนทดเราก็มีการพบโบราณนะสถานนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะขอมเนี่ยเพียงแห่งนี้แห่งเดียวนะครับ ห่างออกไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็คือหมู่บ้านสะพังนะครับ มีการขุดพบ รัตนตรัยนะครับโอ้โหครบองค์เลยครับ ซึ่งเจอไม่มากนัก ก็คือพระพุทธรูปนาคปกพระนางปัญญาปารมิตา แล้วก็พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับ ซึ่ง เป็น รูปเคารพในราวพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ ซึ่งบ้าน สะพังเนี่ยเจอครบทั้ง3องค์เลยนะครับ ถือว่าอัศจรรย์มากนะครับ ไปขุดเจอโดยบังเอิญนะครับ ซึ่งแสดงว่าดินแดนแถบนี้เนี่ยมีการอยู่อาศัยมา อย่างต่อเนื่องหลายยุคหลายสมัยนะครับ โดยเฉพาะราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงราวพุทธศตวรรษที่ 18 ก็ยังมีการใช้พื้นที่ดินแดนแถบนี้นะครับ แล้วก็ชุมชนแห่งนี้จึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเส้นทางโบราณที่ควบคุมเส้นทางที่ราบสูงโคราชลงไปยังจังหวัดลพบุรีนะครับ นี่แอดมินพา มาชมนะครับคูน้ำรอบๆนะครับ ถ้ามีการขุดดีๆก็เป็นคูน้ำนะครับ แต่ปัจจุบันอยู่ในสภาพตื้นเขินแล้ว หินทรายกระจัดกระจายลงมาอย่างนี้นะครับ คือจากในการสอบถามชาวบ้านอ่ะ คุณตาบอกว่าในยุคหนึ่งอ่ะมีการลักลอบขุดค้นอย่างแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ มาขุดน่าจะได้ของเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็มันเป็นยุคเนาะมันไม่ใช่แค่หมู่บ้านเดียวหรอกมันก็โดนทุกที่นั่นแหละนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ ไม่มีอะไรคงทนถาวรแล้วก็ เรียนรู้นะครับ จากอดีตมาปรับใช้ ในปัจจุบันนะครับ สู่การอนุรักษ์ นี่นะครับ โอเค วันนี้แอดมินก็พามาชมโบราณสถาน ยอดปราสาทโนนหนึ่งนะครับ บ้านปราสาทตำบลหินดาดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเพียงแค่นี้นะครับ สถานที่ต่อไปนั้นจะเป็นที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอนำชมโบราณสถานเพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันครับ